Finver เป็นระบบการตลาดปากต่อปากบนโลกออนไลน์ ทำให้ร้านค้าหรือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มีรายได้อย่างทวีคูณ สวัสดีครับ ผมอาคมศุภางค์เผ่า ประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยส่วนภูมิภาค สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ ก็จะเป็นเครือข่ายองค์กร เอส เอ็ม อี หลักของประเทศที่เข้มแข็งนะ แล้วก็เป็นเสาหลักในการพัฒนา เอส เอ็ม อี ทุกมิติ และสามารถร่วมกับทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับ พันธกิจของทางสมาพันธ์จะเป็นคำว่าเพื่อนช่วยเพื่อนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาประมาณ สอง ปีครึ่งเนี่ยทำให้ เอส เอ็ม อี มีปัญหาบาดเจ็บนะครับ ทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยส่วนภูมิภาคก็มีแนวคิดที่จะช่วยผู้ประกอบการให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น ในส่วนแรกนี่ก็คือจะเป็นการช่วยให้เพิ่มยอดขายนะครับ เอส เอ็ม อี ก็ได้หาเครื่องมือนะครับ ก็ได้มาพบกับบริษัทบีคอนประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปหรือเป็นการตลาดออนไลน์ เพื่อที่จะช่วยยอดขายให้กับทาง เอส เอ็ม อี ของเรา ฉะนั้นทางส่วนภูมิภาคซึ่งมีการบริหารงานของทั้ง ห้า ภาค เจ็ดสิบหก จังหวัด และรวมกับกรุงเทพมหานคร ก็จะเป็นการขยายเครือข่ายในของทาง เอส เอ็ม อี และก็ยอดขายของการตลาดออนไลน์ที่เกิดขึ้น ฉะนั้นความร่วมมือก็จะเป็นความร่วมมือทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ภาครัฐ ภาคสถาบันการศึกษา รวมถึงสถาบันการเงินที่มาช่วยขับเคลื่อนให้โครงการ เอส เอ็ม อี Finver หรือระบบการตลาดมหาชนเพื่อคนตัวเล็ก เพื่อที่จะช่วยยอดขายให้กับทางพี่น้อง เอส เอ็ม อี ให้มีความเข้มแข็งสมกับคำที่ทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยได้กล่าวไว้ว่าให้อยู่รอดอยู่เป็นอยู่เย็นอยู่ยาว ทำไมถึงจะต้องมาใช้แพลตฟอร์ม Finver ครับ ซึ่งทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ได้ดูนะฮะในเรื่องของความมั่นคงของทางบริษัท แล้วก็ทาง Finver เนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า เอ็น ไอ เอ แล้วก็มีการจดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรกรมทรัพย์สินทางปัญญา มีการทำ พี ดี พี เอ คือป้องกันนะฮะในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวนะครับ ซึ่งก็มีความพร้อมนะฮะ แล้วก็เป็นระบบนะฮะในการตลาดออนไลน์ ระบบปากต่อปากที่จะช่วยแนะนำให้การเพิ่มยอดขายนะฮะ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้กระจายรายได้ให้กับทั้งประชาชนทั่วไป รวมตั้งแต่นักศึกษาประชาชนทั่วไป รวมทั้งผู้ประกอบการก็มีรายได้ร่วมกัน ซึ่งก็อยากจะเชื้อเชิญให้ทุกท่านนะฮะได้เข้ามาร่วมนะฮะในโครงการในเครือข่ายนะไม่ว่าจะเป็น ภาคเอกชน ภาครัฐ ภาคสถาบันการศึกษา และก็สถาบันการเงิน ได้ช่วยกันไปใช้ตัวแพลตฟอร์ม หรือว่าเป็นเครื่องมือของตัวนี้นะครับเพื่อกระจายรายได้ให้กับทาง SME ของเราครับก็จะเป็นการตลาด Sharing to the Future นะครับ หนึ่งหมื่น คนแชร์ หนึ่งล้านคนเห็น หนึ่งแสน คนซื้อ ก็ฝากให้ทุกท่านได้ติดตามข่าวสารข้อมูลจาก ไลน์ Official ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจในโครงการของ SME Finver ระบบการตลาดมหาชนเพื่อคนตัวเล็กด้วยกันครับ